คุณสามีทำงาน ประกอบลูกชายเพิ่น เดี๋ยวฮาเล่เอาไปเอาไปนั่นเดี๋ยวก็เสร็จมันก็จะได้บึ้นบึ้น จ้ะ
เท่แล้วไป
บึ้นบึ้นเดี๋ยวฮาเล่เพิ่น แต่งของเพิ่นเด้อ อันหนึ่ง ยังอยู่กรุงเทพยังท่านได้เอามา
สองคัน
ฮะ
สองคัน
สองคันแล้ว แล้วป้าก็ลงโพสต์แค่แค่คันเดียวอันนั้นคันที่หลานสาวซื้อใช่ปะแล้วไอ้คันที่หลานมัน
ยกให้
ยกให้
มันไม่ใช้แล้ว
อืมไม่ไม่แต่อีคันสีแดงที่ที่หลานมันซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดไม่ใช่เหรอเออแล้วอีอีอีกตัวหนึ่ง
แต่สีแดงมันเลย
มึงสีแดงทั้งสองคันเลย
แต่ว่าคนละ
คนละสไตล์
ยี่ห้อ
เออ ฮะ ก็เหลือนี่แหละ จัดตรงนี้เป็นที่จอดรถ คุณสาแล้ว มองนี่ ว่าจะมีเวลาใด
หาที่จอดบ่ได้เด้
<laughs> ยังบ่ได้เทปูนเด้อพี่น้อง นะจอดนั่นแหละมันเลี้ยงลาบซาบอยู่นี่ล่ะ อืม อยู่ตึกเพิ่นก็จอดบ่ได้เด้อค่ะรถมันมีหม่องสิจอดตึกมัน แคบพื้นที่มันแคบ มาจอดเลี้ยงลาบซาบอยู่นี่แหละ เลิกงามย่ามดีเมื่อใดเลยจัง เทปูนไว้ จอดรถโดยเฉพาะ เป่าได้เป่าได้ มันก็คล้อง
อย่างเดียวได้สาม
ดึงอย่างเดียว แล้วป๊าป๊าไม่เอาไอ้ถุงมืออันนี้ละป๊าป๊า เดี๋ยวก็ร้อน เออผ้ากดเนี่ย กดถ้าจนหัวหลุดเลยนะเอาปะ ร้อน โอ้ไอ แล้วไอ้ รถยนต์ป๊าป๊าอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ตรง บ้านวังเจ้าแล้วป๊าป๊าไม่เอามาใช้เหรอหรือเอาไว้ให้ ลูกน้องเอาไปถ่ายงาน
มันเร่งงานกันอยู่
อ๋อ